สวัสดีค่ะ คุณข้างรักกุหลาบนะคะ วันนี้จะพาไปช้อปปิ้งต้นไม้นะคะ ที่ตะเคียนเลื่อนนะ เดี๋ยวไปดูว่ามีต้นอะไรกันบ้าง ตอนนี้มากินก่อน อันนี้เป็นร้านที่เขาดังในแถวโกกพระนครสวรรค์นะคะ อร่อยมาก
ที่หลังอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นเกี๊ยวต้มยำ เกี๊ยวต้มยำไข่ต้มนะคะ รีบกินก่อนเดี๋ยวจะไปดูต้นไม้กลัวร้อน
เมื่อก่อนวิ่งรถเป็นตู้
เดี๋ยวเราเอาต้นนี้ก่อนเลย แต่เขาไม่มีราคาบอกน้องน่ารักมากเลย อยากได้หลายต้นเลย เราจะซื้อแต่ต้นที่มันมีดอกนะคะ นี่น่ารักอ่ะ โอ้ยอันนี้แพงอ่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบนะ ต้นนี้ค่ะต้นนี้ ต้นนี้ เดี๋ยวจะเอาแต่ที่มีดอกๆไปนะ อันนี้ห้าสิบบาท นี่ค่ะขายไหมคะ ราคาตามที่ติดไว้เลยใช่ไหมคะ เอาอันนี้หนึ่งต้นเจ็ดสิบบาท น่ารัก มาดูตรงนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ สวยมากเลย ต้นใหญ่อ่ะ ต้นใหญ่มาก ข้างในก็สวย ไปดูตรงนู้นกันนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเอาเอาเอาอะไร เรายังไม่เคยเลี้ยงนะคะ มีอยู่แค่ยี่สิบกระถางได้นะ แต่ยังไม่เคยเลี้ยงจริงจัง เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าน้อยๆ เท่าไหร่อะเราไม่รู้ราคา แต่เราหยิบ เล็กๆไป น่ารักจังเลย เอาที่มีดอก อย่างนี้อะค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ถามว่าแปดสิบอันนี้จะเป็นขนแกะ ตัวมาจะเป็นอย่างนี้ครับ
อืมแก อ๋อแล้วถ้าอันนั้นเท่าไหร่อะคะมันตามไซส์ราคาตามไซส์ใช่ไหม
อันนี้สองร้อยครับ
อันนี้แปดสิบถูกแกพี่เอาถูกๆได้ปะ
ได้ครับเลือกได้เลย
<laughs>
หยิบมาก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวราคาอันไหนเอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวราคาหนูลดราคาให้พี่
ได้
<laughs> แล้วฉันก็เราเอากี่ต้น น่ารัก อยากเลี้ยงเพราะว่าดอกนางสวย โอ้ยเนี่ยไซส์นี้ไซส์นี้สองร้อยนะคะ แต่เป้าหมายเราวันนี้เรามาซื้อบัวนะคะ กับกระถาง อันนี้มันออกจากนอกเป้า มันอยู่ข้างร้านที่เรากินเราก็เลยเสียตังค์เลย อันเนี้ยอันเนี้ยเรามีนะคะ เรามีอย่างเงี้ยอยู่ประมาณยี่สิบกระถางได้ เอ้ยอันนี้น่ารักจังเลย น่ารักไหม เหมือนเลยอ่ะ เหมือนเลย <laughs> เพราะว่าเอาอันเล็กๆหรือเอาอันใหญ่ๆดี เอาอันเล็กๆดีกว่าเนาะ เอ้ยมันก็เหมือนกันนี่นะ ใช่ไหมเหมือนกับอันนี้ แต่น้องน่ารัก นี่ริบบิ้นชาลี เดี๋ยวมันจะห้อยๆลงมานะคะ นี่ ได้มาห้าต้น โอเค โอ้ยมีแต่ของน่ารักอ๋ออันนี้เป็นไซส์เล็กที่เขารอแยกนะคะ เขาเพิ่งเพาะ นี่ตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ฉันอยากเลี้ยงจังเลย สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นน้องเป็นด่าง เนี่ยเรามีอย่างนี้นะคะ น่ารัก โอ้ย โอ้ยมีหลายสีจังเลยอ่ะ อันนี้เมื่อกี้ที่เราเอาไปต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น่ารัก เฮ้ย อันนี้น่ารักจัง น่ารักทุกต้นเลย นี่ น้องออกดอกแล้ว ไปอยู่กับเราจะได้บาน ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะว่าไซส์ใหญ่ น้องแพงนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อพวกไม้ดอกพวกนี้ไปตั้ง เฮ้ย เอาบัวร้านนี้เลยไหมพ่อ ดูสวยดี ร้านแรกลงเลยค่ะ เสียตังค์เลยร้านแรก ไปดูกัน เราก็มาได้ดอกบัวแล้วนะคะ กระถางละกี่บาทเอ่ย เอาไปแทนต้นที่มีอยู่ อุ้ยสวยจังเลย ต้นอะไรอ่ะ น่ารักอะ พี่บัวถางเท่าไหร่คะ ห้าสิบร้อยหนึ่งถ้าบัวนอกดอกสามร้อยห้าสิบ เอาที่เลี้ยงง่ายๆได้ปะ
เนี่ยเลี้ยงง่ายหมดผมชอบแดดหน่อยนะคะ
ชอบแดด อ๋อนี่ไงมีดอก อ่ะเอาในต้นหนึ่ง อันนี้กระดุมทอง เท่าไหร่คะ
ห้าบาท
ลงมันอยู่ได้นานไหม นานกี่วันสองวัน
โอ้เป็นเดือนเป็น
โอ้
สองสองสามเดือน
นานของหนูต้องเป็นปีปะ
โอ้ ถ้าเป็นปีก็ต้องลงดินแล้วครับ
อ้าว
ลงดินลงกระถางยาก
เหรอมันอยู่ได้นานเหรอถ้า
ครับ
จริงเหรอ
ถ้าอย่างนี้มันอยู่ได้นานมันไม่ได้แก่
ลุงมันมันมันเหมือนดาวเรืองไหมมันเป็นตระกูลดาวเรืองใช่ไหมที่มันล้มลุกเหมือนกันอ๋อ ไม่ได้ ซื้อร้านเดียวแล้วเราก็กลับเลยนะ กี่ต้น เอาหกต้นเนาะ ใกล้ๆก็ได้มั้งพ่อถ่ายเขาไปแหละ เพราะอะไร มาดูข้างในหน่อย
เดินดูง่ายก่อนครับ
ดูเฉยๆนะไม่มีตังค์
สแกนได้ครับ
ไม่มีตังค์สแกนไงลุง นี่สวยอ่ะสีม่วง อยากได้จังเลยต้นเท่าไหร่อ่ะลุง
ปลาไคเนชั่น สบานอก
ชบานอกโลก เมื่อกี้ก็บัวนอกโลก อันนี้ชบานอกโลกอีกละร้านนี้มีแต่ของนอกโลกนะคะ ลุงมันเลี้ยงกับกุหลาบอันไหนเลี้ยงยากกว่ากัน
พอกัน
หนูว่าเลี้ยงกุหลาบอยู่
ตัวเดียว ตัวเดียวกัน
เนาะเพียรักจริงๆเลย มันไม่มีแบบเป็นชั้นหรอลุง
แต่ชบามันจะ แข็งแกร่งกว่า
มันออกดอกไวไวกว่า มีแบบเป็นชั้นไหมคะสีม่วงอ่ะ
ครับ
มีแบบเป็นชั้นหนาๆอย่างนี้มีปะ
ไม่มีไม่มี
อยากได้แบบเป็นชั้นอย่างนี้ ลุงแล้วอันนี้กระดุมเหมือนกันปะ
ลูกเงิน
เอาให้หนูสี่ต้นได้ปะ
ได้ครับ
ขอต้นสวยๆนะเอาอันนี้ด้วยกระดุมเงินกับกระดุมทอง ลุงมีต้น ต้นอะไรนะเดซี่มีปะ
เดซี่มีใน
จริงเหรอ
ใน
พี่พาไปดูเดซี่หน่อยดี ลดมั่งก็ได้นะไปไหนแล้วมาให้ต่อราคาก่อน โอ้ยต้นไม้สวยจังเลย นี่สวยอะยางอินเดีย ยางอินเดียด่างแพงแน่เลย ลุงคะยางอินเดียด่างเท่าไหร่อะคะ
สามร้อยห้าสิบ
สามสิบห้าบาทเองอะ
ห้า
ถูกจัง ไหนอะเดซี่หนูนะ
ในแล้วครับข้างในในร่ม เป็นไม้ร่ม
อ๋อไม้ร่มใช่ไหมคะ
ครับผม
ลุงกล้วยไม้ต้นเท่าไหร่อะ
หกสิบบาทครับ
เฮ้ยทำไมถูกจัง เลี้ยงยังไงอะเอาไปเกาะต้นไม้เหรอ
ครับเกาะต้นไม้ เกาะต้นไม้ใหญ่เลยหรือว่าเกาะเสาก็ได้ครับ
พันธุ์อะไรอะลุง
ตอนนี้ลุงไม่รู้เลยว่าพันธุ์อะไร
อ๋อใช่ไหมเนาะ
รู้แต่ว่ากล้วยไม้อย่างเดียว
เอาต้นไหนดีอะเอาต้นหนึ่งอยากเลี้ยงดูสิ
สวยครับ
สวยเหมือนหนูเปล่า
เหมือนกันเลย
โอ้ยซื้อตายเลยอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันเนี้ยที่หมวยเลี้ยงอะ
ตัวนี้มันเป็นโซสนนอก
สวยเนาะ เออสวยเนาะลุงเนาะ
ครับตัวนี้
มันเป็นไม้มงคลใช่ไหม
ใช่ตัวสนนอก
สีมันสวยดินี่ไงกุหลาบลาลงไม่ได้ฉีดกันลาแล้วสิลุง
มัน ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวอะ น่ารักมากเลยเอาไปแทนเดซี่ นี่ค่ะกี่บาทคะลุงทั้งหมด สามสิบบาทรักษาทุกโรค สิบสองบาท ได้แล้วนะคะเสียเงินแล้วค่ะ อันนี้กระดุมเงินกระดุมทอง บัวนอกหนึ่งต้น อันนี้อะไรนะลืมแล้ว อะไรญี่ปุ่นนะลืม แล้วก็กล้วยไม้หนึ่งต้น
บวกกันหกสิบ
หกสิบ ร้อยห้าสิบแปดสิบร้อยห้าสิบแปดสิบหกสิบเป็นห้าร้อยยี่สิบ
เรา เรากำลังคิดตังค์อยู่
ครับ
เท่าไหร่ไม่เห็น
ห้าร้อยยี่
ห้าร้อยยี่สิบเองเหรอลุง
ครับ
โอ้ยได้เยอะจังเลยอะ
ไม่เยอะครับไม้ถูก
ดีกว่าซื้อเสื้อผ้าอีก คือโซนตะเคียนเลื่อนเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนที่ขายต้นไม้นะคะอย่างร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายไม้ผลนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ตลอดสองฟากทางเลยนะคะ เอยอันนี้ส่วนอันนี้เป็นพวกไม้พืชผักสวนครัวเดี๋ยวถ้าเราได้โรงเรือนมาเดี๋ยวเรามาซื้อมาทำมาซื้ออีกทีนะเราจะซื้อมะเขือนะคะเราอยากได้มะเขือ เราขี้เกียจเพาะนะเรามาซื้อเอาเลยเอาไปเลยพ่อถางโอ่งมังกรมันไม่สวยอะมันไม่คลาสสิกอะส่วนดินเผามันก็ขึ้นตะไคร่นะคะถ้าจะใช้เราก็จะใช้กระถางปูนนะคะ ทำขายอยู่เหรอ แบบไหนดีหรือแบบนี้ดีอ๋อนี่สามร้อย แค่นั้นมาค่ะเนี่ยพ่ออยากได้อย่างเงี้ย ซื้อให้ตัวหนึ่งได้ปะ ไปตั้งตรงไหนดีอะ นี่นี่เอาแบบที่พนมมือนะ ของแต่งสวนสวยอะ สวยจังเลยอะค่ะ เอาไหมเอาค่ะตั้งปะ สามหกห้าสิบ
ถ้าใบใหญ่เลยมันจะสามร้อยยี่สิบครับมันจะได้มาสามร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองห้าเหรอ
ใช่ครับ
เอาไปปลูกเลยงั้นเอาอันนี้ดีกว่า เอาสอง เดี๋ยวพี่ขอเดินดูอย่าง น่ารัก โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะสามร้อยเก้าสิบ เฮ้ยอันนี้น่ารักอะเงือก เฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้เอาไปปลูกอะไรดีสามร้อยแปดสิบ เราชอบกระถางทรงนี้มากเลยสวยอะ แต่มันเป็นกระถางปูนอะ หรือว่าเอาทรงนี้ดีอะ เนี่ยสี่ร้อยยี่สิบ สวยอะเจาะรูด้วย น้ำตกอย่างเงี้ยสวยอะเฮ้ยอันนี้สวยอะนางฟงนางฟ้าเนี่ย สวยมากเลย เนี่ยอยากได้ที่มันเป็นหินขาวๆเอ้ยอย่างนี้ก็น่ารักอะสี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยอยากได้อย่างนี้ เท่าไหร่อะ น่าสวยจังสองพันเก้า ตาถึงจังเลยฉันเนี่ยเดี๋ยวถูกหวยก่อนนะจะมาซื้อ สวยอ่ะ เฮ้ยตัวนั้นเก้าร้อยก็สวย อันนี้สวยมากเลยอยากได้อ๋อมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ วีนัสหรือเปล่า สวยอะตัวผู้หญิงสวยมากเลยอยากได้ เนี่ยเราชอบแบบเนี้ยส่วนอังกฤษ คิวปิดน่ารักจัง แล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อน ไปลากลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าได้อะไรบ้าง เฮ้ยอันนี้พันร้อยอะน่าสน วันนี้เราก็ได้กระถางมาสองใบนะคะ เอามาปลูกนีออน แล้วก็อันนี้จะเอามาปลูกบัวดินนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าได้ต้นอะไรมาบ้าง ต้องเอาออกก่อนนะ ชื่นชมความงามน้องก่อน กล้วยไม้นะคะหกสิบบาท ตอนเด็กๆที่แม่เราปลูกเรารู้สึกว่ากล้วยไม้เป็นไม้ที่แพงมากนะคะ อันนี้หกสิบบาท แล้วก็อันนี้นะคะ ลืมชื่อไปแล้วว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเลี้ยงเหมือนบัวเลยนะ เลี้ยงเหมือนบัวนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ ลืมชื่อ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ต้นกระดุมนะ กระดุม กระดุมทอง เอ้ย กระดุมเงินนะคะ กระดุมเงิน สวยชอบ แล้วก็อันนี้ <coughs> หลิวนะคะ หลิวสวยมากเลย หลิวเป็นไม้นานนะ ดอกเล็กๆ เอามาแทนมาการ์เร็ตตอนแรกจะสั่ง เอ๊ะ ตอนแรกอยากได้เดซี่นะคะ เดี๋ยวเดซี่ต้องสั่งใน Shopee นะ วันนี้ไปดูมาแล้วไม่มี บัวร้อยห้าสิบนะคะ รอบนี้ซื้อมา น้องแอบแพงแต่ว่าสีน้องสวย อ่ะ อันนี้กระดุมทองนะคะ ก็จะอารมณ์เหมือนพวกดอกดาวเรืองนะคะ อยู่ได้ประมาณ สามสี่ เดือน แต่ว่าถ้าหลิวหลิวจะอยู่ได้นานนะคะ หลิวเป็นไม้อายุยาวนะคะ สวยจังเลยดอกน้องเขาคล้ายๆเดซี่นะชอบ หมดแล้วนะคะ วันนี้ได้มาเท่านี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้องๆนะคะ ไปจัดแจงให้เรียบร้อยให้เข้าที่เข้าทาง สระเราบัวเราก็จะมีที่ลงแล้วนะคะ นี่ สีม่วงสวย อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ คือในดอกเดียวมันเป็นไร่สามสีนะคะ ขาว ม่วงอ่อน แล้วก็ม่วงเข้ม อ๋อ ยังไม่ได้อวด เราเข้าวงการแคคตัสนะคะ วงการแคคตัสด้วย ได้มาห้าต้นนะคะ ห้าต้นหมดไปสี่ร้อยบาท อุ้ยดอกหุบไปแล้ว ต้นที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ได้มาห้าต้นนะคะแคคตัส คือถ้ามันมีดอกอะมันจะแพงอะ ถ้าใหญ่กว่านี้แล้วมีดอกแพงกว่านี้อีกอะ นี่เอากระถางน้อยๆมาลองเลี้ยงก่อน ไม่อยากเข้าวงการนี้เดี๋ยวมันเรียกพวก แต่น้องน้องคนขายบอกว่าถ้าพี่เลี้ยงกุหลาบได้แคคตัสสบายมากเลยพี่ น้องเขาก็เคยเลี้ยงกุหลาบนะคะ น้องบอกว่าพ่อค้าบอกว่ายอมกุหลาบเลี้ยงยากมากมาก นี่เดี๋ยวรอดอกบานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ ว่าจะพาไปเที่ยวไหนว่าจะทำคลิปอะไรฝากติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้เจอกันเวลาที่เมย์ลงคลิปนะคะ ส่วนใหญ่เมย์จะลงคลิปช่วง หนึ่งถึงสอง ทุ่มนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทำงานประจำเสร็จแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย